คันต่อมานะครับ พี่หนิงกับพี่รัตน์นะครับ ก็มีสติกเกอร์ที่เป็นลายที่เป็นของตัวเองด้วยนะฮะ
ครับ
อยากจะให้พูดถึงประสบการณ์ในการใช้รถบ้านที่ผ่านมานะครับเป็นไงบ้าง
ประทับใจตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะไม่อยากไปหาที่พัก เวลาเราไปไหนขนของขึ้นรถเลย แล้วเราก็อยากนอนไหนนอนนั่น อันนี้มันเป็นสไตล์ที่เราอยากมีมานาน
ครับ
แล้วก็ได้ใช้
ครับ
พอได้ใช้แล้วเออจริงมันมีความสุข มันไม่ได้อยากกลับไปหาที่พักเลย
อืม มันด้วยทางของ CARRYBOY เนี่ย คือพร้อมสับมาเลยด้วยราคาด้วยอะไรที่มันแบบลงตัวมากมันใช้งานประโยชน์ได้จริงจริงๆเลย
แล้วทีมเซอร์วิสทีมช่างโอเคมาก
ใช่ ใช่ ทีมทวิตทีมช่างนี่เยี่ยมสุด
ตอนนี้ไปเที่ยว
มาก
ๆครับ
ไหนที่ไหนมาบ้างฮะเนี่ย
ตั้งแต่ออกมาใช่ไหมไปน่านมา7
ครับ
วัน
แล้วก็ไปอีสาน
แล้วก็ไปแถบอีสานมาอีก10 วัน
มีเวลาขับนี่การทรงตัวอะไรยังไงรู้สึกยังไง
ไม่ การลงตัวก็ตั้งแต่ทำช่วงล่างมาเนี่ยก็ดีดีแบบ
โอเค
ใช้ได้100%เลย
แล้วเรื่องไฟนะ
100%
ไฟนี่ไม่เคยต้องไปเสียบ เพราะว่าอะไรป่ะเราเปลี่ยนที่นอน มันก็จะชาร์จไปเรื่อยเรื่อยเราไม่เคยต้องไปหาที่เสียบชาร์จเลย
ใช่ เพราะเราเพิ่มแบตไปอีกลูกหนึ่ง
ครับ
เออ แล้วก็ไม่เคยหาที่ชาร์จไฟเลย เพราะว่า7 วัน 10 วันเนี่ยเราสะดวก เหมือนไฟชาร์จไปด้วยมันมีแผงโซลาร์เซลล์
ใช่
ช่วยเก็บด้วย
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นเราไม่เคยหาไม่มีปัญหาเรื่องหาที่ไฟ
มันเหมือน มันเต็มระบบไปแล้วอะ
ตรงปกนะ
แล้ว
อันนี้ตรงปก
ตรงปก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 
ตรงปก 10 วันนี่คือไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีอวยไม่มีอวย
ไม่ไหว
ดีคือบอกดี
เออโอเค
นี่คันนี้ทุกคนคงจำได้เพราะว่ามียอดวิวดูเยอะมากนะฮะ
ครับ ยอดวิวเยอะไหม
ค่ะ
ผมยังไม่ได้กลับไปดูเลยยอดวิวเท่าไหร่
ยอดวิวเยอะมากนะผมบอกเลยนะ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ วันนี้มารับรถใหม่ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม โอ้บอกเลยตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้ว
เอา
วันนี้ผมก็มาออกรถนะวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์แฟนหน่อย เขาออกคันนี้ผมมีคันเล็กสั่งทำมา
ว้า
มอบให้มอบให้
ว โอ้ยเหมือนมากเลยอะ
<laughs> เป็นไงเป็นไง เหมือนไหม
โอ้ยเซอร์ไพรส์จริงว้า โอ้ยดู อุ้ยได้อีกคันหนึ่งโอเคขอบคุณนี้อันนี้ผ้าหมูค่ะเดี๋ยวจะไป
เหมือนไหม ได้ครับ ครับ อันนี้ผ้าหมู
เราจะไปให้ช่างลองชิม เพราะว่า
ตั้งใจทำให้ทีมช่างทีมแคลรี่บอยชิมด้วย
ช่างเขาดูแลตลอด
เพราะว่าดูแลเราทั้งตลอดตั้งแต่ออกรถมาเลย
ค่ะ ใช่หาโอกาสนี้
ใช่ครับมีปัญหาทำมีปัญหาช่วยตลอด
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ผมก็จะบอกว่าตั้งแต่พี่เขาไปรับรถบ้านมานะนี่ก็เจอครั้งที่สองนะพี่ก็ยังดูยิ้มแย้มน่ารักเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ดู นะอยากจะให้ปรับปรุงส่วนไหนหรือว่า
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวไปหาข้อปรับปรุงก่อนเลยไหมเพราะตอนนี้ยังไม่มีเลย
โอ้
เดี๋ยวไปแจ้งทางแคลรี่บอยอีกทีหนึ่งยัง
กราบครับ
อืม
คิดไม่ออก
เงินเดือนผมทั้งนั้น
อืม
โอ้
<laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.